สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Siamrath ไฮไลท์ประเด็นร้อนค่ะสัปดาห์นี้นะคะจับตาไปที่ความเคลื่อนไหวนะคะขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งแม้นะคะจะมีการประกาศดำเนินคดีนะคะกับบรรดาคนดังและก็ดาราที่ออกมา call out แสดงจุดยืนทางการเมืองแต่กระแสนะคะไม่ได้แผ่วลงเลยค่ะตรงกันข้ามนะคะเหมือนกับเอาน้ำมันไปราดบนกองไฟค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะถูกหยิบฉวยนะคะไปโดยแกนนำม็อบค่ะอย่างคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะคะมองว่าสถานการณ์ตอนนี้รัฐบาลช้ำแล้วนะคะก็ตีเหล็กนะคะต้องตีตอนร้อนค่ะนัดคาร์ม็อบในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ส่วนจะจุดติดหรือไม่ต้องไปคอยรุ้นกันค่ะเพราะว่าในเชิงการเมืองแล้วเนี่ยม็อบจะจุดติดหรือไม่ติดเนี่ยอยู่ที่ปริมาณหรือว่าจำนวนของผู้ชุมนุมเป็นหลักนะคะรวมทั้งกระแสขานรับของหลายๆภาคส่วนค่ะตอนนี้นะคะรัฐบาลจะต้องมาดูแล้วค่ะว่าเสียงในโลกออนไลน์เนี่ยประสบความสำเร็จหรือยังม็อบในโลกออนไลน์ประสบความสำเร็จหรือยังเพราะว่าตอนนี้นะคะกระแสเนี่ยเรียกว่าบานไปแล้วค่ะเรื่องของการที่ไม่พอใจการแก้ไขปัญหาโควิดนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ไม่ว่าจะม็อบบนท้องถนนหรือว่าฝ่ายค้านที่รออภิปรายอยู่ในเดือนกันยายนก็ไม่สู้เสียงความไม่พอใจของพี่น้องประชาชนค่ะซึ่งตรงนี้นะคะหากรัฐบาลแก้ไขไม่ได้จะเป็นจุดตายของรัฐบาลค่ะ